ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมวินเทจสวยคลาสสิก เสียงดีเสียงหนักแน่นนะครับ ออกครบเครื่องมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่ง Pioneer เอส เอ เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ Made in Japan นะครับตัวนี้ครับฉายาแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ volume ตัวปรับต่างๆ เดิมทั้งหมดนะครับ เป็นแอมทรานซิสเตอร์นะครับ ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับ อายุ สี่สิบสอง ปีแล้วยังใช้งานได้ดีเป็นปกตินะครับทรานซิสเตอร์ขยายเดิมๆทั้งหมดนะครับ แล้วก็ volume ตัวปรับต่างๆ เดิมๆทั้งหมด ไม่มีโคค่าคอกแคกนะครับกำลังขับนะครับ เก้าสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ก็ข้างละ สี่สิบห้า วัตต์บวก สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เปิดได้ต่อลำโพงได้ สอง คู่ สี่ ตู้ เปิดได้พร้อมๆกันนะครับ มีปรับเบสแหลมต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้นะครับ แล้วก็มี loudness ให้เรียบร้อย เข็ม วี ยู สวยคลาสสิกมากนะครับ หลอดไฟเดิมๆนะครับ ยังติดอยู่นะครับ ตัวนี้กระดิกทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องภายในนี่หม้อแปลงขนาดใหญ่มากๆนะครับ หม้อแปลงใช้ไฟร้อยโวลต์นะครับ ใช้หม้อแปลงนอกแยกเอานะครับ เดี๋ยวนี้หม้อแปลงหาซื้อง่ายนะครับ ไม่แพงนะครับ ก็เดิมๆดีที่สุดนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับกำลังสำรองเหลือเฟือมากรุ่นนี้นะครับ เบสแน่นหนักนะครับ แอมตัวใหญ่ๆนี่มาแข่งกับเขาได้สบายๆนะครับ ตัวนี้ตัวนี้แข่งได้เลยนะครับ เบสดีแน่นนะครับ ออกครบเครื่องเสียงอร่อยนะครับ เสียงไม่แพ้ซันซุยนะครับ ตัวนี้นะครับไม่แพ้กันเลยนะครับ พอฟัดพอเหวี่ยงสู้กันได้สบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ volume ตัวปรับต่างๆนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ ไม่มีโคค่าข้อแคกนะครับ ไม่มีโคค่าข้อแคกภาคขยายเดิมๆนะครับเห็นไหมฮะทรานซิสเตอร์ขยายทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นภาค pre phono นะครับ ตัวนี้ภาคจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ภาค pre ได้ต่างๆ ภาคขยายนะครับ ด้านหลังนะครับแจ็คเสียบสวยงามนะครับ ไม่มีสนิมนะครับนี่ครับ สวยครับรุ่นนี้เสียงดีครับทนทานนะครับ ซ่อมง่ายนะครับ ไม่ค่อยจุกจิกนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องก่อนนะครับเหมาะมากนะครับ ฟังเพลงลูกทุ่งลูกกรุงเพลงบรรเลงต่างๆ ได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ เข็ม วี ยู กระดิกสวยคลาสสิกมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเสียงกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมเปิดเอ่อ volume ไว้นะครับ ไม่ได้เบานะครับ ปิดแค่ซีดี เงียบกริบนะครับ ไม่มีจี่ฮัมกวนแม้แต่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวทดสอบเสียงเลยนะครับเบสแน่นมากครับ เบสหนักนะครับ เร่งเร่งขึ้นมานี่แน่นอนเลยครับลำโพงแทบจะรับไม่ได้เลยครับ สิบสองนิ้วสับได้นะครับ สิบสอง สิบห้าขับได้ครับ นี่นะครับเบสนะครับ
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง
loudness นะครับ
อย่าลืมลูกทุ่ง
balance ซ้ายขวาครับ
ที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง วันเจ้าเพลินเสียลืมป้า ลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุง เลิศลอย ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ชักเศร้า ซอย ห้าปีกว่า ตั้งตารอคอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ชักเศร้า ซอ ย ห้าปีกว่าตั้งตารอคอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยา คาสูงขึ้นมาท่วมหัวพี่ เอ
เสียงดีนะครับ ออกครบเครื่องนะครับ หนักแน่นแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ นานๆมาทีนะครับ สวยคลาสสิกมากๆครับตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ